ดินปลูกพืชสมุนไพรปลูกผักปลูกต้นไม้นะครับ ดินใบก้ามปูครับลูกค้า ถุงหนึ่งบรรจุทั้งหมด 18 ลิตรนะฮะน้ำหนัก 6.5 กิโลกรัม มันจะมีส่วนผสมของใบไม้ใบก้ามปู พวกขี้วัว แล้วก็ส่วนผสมสำคัญที่ใช้ในการ ปลูกพืชนะฮะ เป็นสูตรของทางสวนแก้ววิชิตนะครับ ลูกค้าก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อใน Lazada ใน Shopee ได้เลยนะฮะผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างวิดีโอนะครับ ก็ตามเข้าไปซื้อที่นั่นได้เลยนะครับ บางช่วงร้านมีการจัดโปรมีส่งฟรีด้วยยังไงก็เข้าไปติดตามดูนะครับ
สำหรับลูกค้าที่ซื้อดินใบก้ามปูล้วนๆไปนะฮะก็สามารถที่จะนำมาผสมในอัตราส่วนง่ายๆดังนี้นะฮะก็คือจะมีใบก้ามปูเนี่ยทั้งหมด 3 ส่วนนะครับหินภูเขาไฟเบอร์ 00 1 ส่วนนะครับแล้วก็จะมีหินภูเขาไฟเบอร์ 01 อีก 1 ส่วนนะฮะ ตามด้วย vermiculite 1 ส่วน แล้วก็เพอร์ไลท์อีก 1 ส่วนนะฮะเมื่อ อัตราส่วนพวกนี้ก็คือจะเป็นสูตรกลางๆใช้ในการปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกสมุนไพรปลูกต้นกัญชาปลูกต้นกระท่อมได้หมดทุกอย่างเลยนะฮะพอได้ส่วนผสมพวกนี้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำการคลุกให้เข้ากันนะครับใช้มือคลุกให้เข้ากันแบบ ให้ทั่วถึงเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถนำไปปลูกได้เลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะมาผสมเองเนี่ย ทางร้านก็มีผสมให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสามารถหาซื้อได้ ในร้านของ Wichitgarden นะสวนแก้ววิชิตนะครับใน Lazada ใน Shopee ได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับ มีขายทั้งใบก้ามปูล้วนนะฮะแล้วก็ดินพร้อมปลูกแต่ละสูตรนะครับที่ใช้ในการปลูกต้นไม้แต่ละชนิดนะครับ